สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดบอลเต็งบอลสเต็ป by ขิงบอลประจำวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คัดมา สาม คู่เหมือนเดิมนะครับ ท่านใดที่หาที่เชียร์ฟุตบอลมันๆสดๆ เดี่ยวชุดมาได้เลยนะครับ บ้านเรารับประกันความแม่นยำถึง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่ตัวแรกนะครับ เป็นบอลเร็วๆนะฮะ ทุ่มหนึ่งอินโดนีเซียเจอญี่ปุ่นนะครับ ก็อินโดนีเซียนี่ฟอร์มดีในช่วงคัดบอลโลกรอบนี้นะฮะ แต่ก็นัดที่แล้วไปเจอทางจีนเผามานะฮะ เรียกว่าอยู่บ้านจีนแต่อินโดต่อ แต่พอเตะจริงนี่อินโดแพ้มานะครับ ก็เรียกว่าช่วงหลังๆนะครับ อ่าสมาคมแกนะฮะ เริ่มจะขิงขิงว่าเก่งกว่าไทยนะครับ แต่ด้วยฟอร์มล่าสุดที่แพ้จีนมานี่ต้องบอกว่าจีนนี่หมดสภาพนะฮะ ยังโดนจีนยิงมาเลยนะฮะ ก็เรียกว่าน่าจะมีปัญหาอ่าเรื่องภายในภายนอกนะครับ อัสนาวีนะครับ แบ็คขวาท่าเรือที่เป็นกัปตันทีมเมื่อก่อนเนี่ย ก็โดนดองนะครับ ใช้แข้งลูกครึ่งมาเยอะ ผมว่ามีการเมืองค่อนข้างเยอะนะครับ บวกกับญี่ปุ่นนะครับ นัดที่แล้วเนี่ยสะดุดทางออสเตรเลียมา หนึ่งหนึ่ง นะครับ คนก็คาดหวังญี่ปุ่นไปเยอะแล้วก็พลาดไปเยอะนะครับ แต่ถ้าดูผลงานก่อนหน้านี้นะครับ โอ้โห ชนะ ชนะเยอะไม่พอชนะ clean sheet ด้วยนะครับ ชนะซีเรีย ห้าศูนย์ นะครับ ชนะใช้จีน เจ็ดศูนย์ นะครับ ชนะทางบาเลน ห้าศูนย์ ชนะซาอุ สองศูนย์ ด้วย ผลงานโหดๆ แล้วก็ clean sheet มายับยับอย่างเงี้ย ต้องอยู่ญี่ปุ่นแน่นอนนะฮะ อ่า บังคับยิงสองลูกยังไงผมก็ว่าผ่านนะครับ ลุ้นเม็ดสามไปเลยนะครับ วันนี้ขออยู่ญี่ปุ่นทั้งใจนะครับ ตัวลุกนี่โอ้โหไม่อ่านไม่หมดอ่ะ คูโบะทางมินามิโนะอาซาโนะนะฮะ แล้วก็หลายๆตัวที่อยู่ยุโรปนะครับ ก็อยู่ญี่ปุ่นได้เลยสำหรับคู่แรกนะครับ ไปคู่ที่สองนะครับ กาบองเจอกับโมร็อกโก คู่นี้ต้องบอกว่าถ้าในแอปคอนเนี่ยนะครับ โมร็อกโกน่าจะเป็นทีมเดียวที่มันยิงออกสูงอยู่ฝ่ายเดียวเลยนะฮะ เวลาต่อใครสองลูกกว่าสามลูกนี่แกยิงพ้นหมดนะครับ วันนี้เจอกาบอง กาบองต้องบอกว่าผลงานดีนะฮะ แต่ผมว่าโมร็อกโกชั่วโมงนี้นะครับ ที่มีแบบบอลโอลิมปิกแกก็ผลงานดีนะนะครับฮาคิมีนี่ลงไปเล่นชุดเล็กนี่ก็สร้างความแตกต่างได้นะครับ เป็นแบ็คขวาที่หนึ่งในแบ็คขวาที่เป็นอันดับต้นๆของโลกอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทางโมร็อกโกนะครับ มีพวกซีเยกอะไรงี้ด้วยนะครับ สตาร์เยอะนะครับ ผลงานดีแล้วก็ยิงโหด ตอนนี้ต่อไม่ถึงหนึ่งลูกนะครับ แม้กาบองจะฟอร์มดี แต่ขออยู่โมร็อกโกครับ ตัวนี้เดาง่ายมากนะครับ เดาใจง่ายมาก แล้วเป็นตัวอยู่ในสเต็ปอยู่แล้วนะครับ ขออยู่ไปที่โมร็อกโกนะครับสำหรับตัวที่สองไปกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ เดนมาร์กกับสเปนนะครับ ก็ผลงานเดนมาร์กช่วงหลังก็ดูแป๊กๆไปนะครับ แล้วก็แนวรุกตัวที่ฝากความหวังก็จะเป็นตัวที่อยู่แมนยูทั้งคู่นะครับ อีริกเซนกับทางฮอยลุนนะฮะ ส่วนทัพสเปนนี่ต้องบอกว่าตั้งแต่เสียโรดี้ไปนะฮะ เสียศูนย์ไปนิดนึงนะครับ ทั้งแมนซิตี้ทั้งสเปน แต่ผลงานสามนัดล่าสุดเนี่ยออกชนะสวยๆมาเลยนะครับ ชนะเซอร์เบียล่าสุดก็ สามศูนย์ นะครับ ก็ดูตัวธงตัวแทนกับระบบทีมเนี่ยปึ๊กอยู่แล้วนะครับ ไม่มีโรดี้ก็มีซูมิเบนดี้นะฮะแนวรุกนี่ก็โอโม่ก็กลับมาแล้วนะฮะ เจ็บไปก็กลับมาก็ยิงให้บาซ่าได้ แล้วก็มาเป็นตัวหลักของสเปนได้นะครับ ก็เริ่มจะถ่ายเปลี่ยนจากชุดที่ได้แชมป์ยูโรไปบางส่วนนะฮะ แต่ก็ระบบดีอยู่แล้วนะครับ ก็เชื่อว่าความแน่นอนของสเปนอยู่หน้าบอลได้ แล้วก็น่าจะบุกมาชนะเดนมาร์กได้นะครับ วันนี้ชอบสเปนเป็นพิเศษนะครับ ก็ขอให้ตัวสุดท้ายไปอยู่สเปนนะครับ สรุป สาม ตัวที่คาดการณ์นะครับ ก็คู่แรกผมไปบอลต่อหมดเลยดีกว่านะฮะวันนี้สำหรับสาย สาม ตัวที่คัดมาเป็นบอลต่อหมดเลย ต่อญี่ปุ่นครับอ่ายิงเกิน สอง แน่นอนนะครับ ต่อโมร็อกโกนะครับมาเยือนต่อไม่ถึง หนึ่ง ลูกน่าไปมากๆนะครับสำหรับโมร็อกโกเจอใครในแอฟริกานี่ก็ต้องไปโมร็อกโก ส่วนสเปนนะครับวันนี้เจองานยากนิดนึงนะครับยากสุดในทั้งหมดที่รีวิวมา สาม ตัวสำหรับสเปนผมว่าเป็นงานยากสุดที่ไปเยือนเดนมาร์กแต่ผมก็ว่าผ่านได้นะครับอ่าถ้าใครชอบแนวทางดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับเพื่อให้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆครั้งหน้านะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ